สวัสดีค่ะผู้ชมที่น่ารัก วันนี้แม่จะพามาดู พ่อพันธุ์เป็ดนะคะ หัวขาวเนาะ หัวขาวหลังเขียวนะคะ ไปดูกันไปชมกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ หัวขาวตัวนี้นะคะ เวลาออกแดดจะเห็นว่าเป็นหลังเขียวนะคะเห็นไหม จะเห็นเฉพาะตอนที่สะท้อนแสง ถ้าเข้าร่มก็จะเป็นสีดำ นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะพ่อพันธุ์นะคะ เป็นหนึ่งใน ก็จะมีลักษณะแบบนี้อ่าอยู่ประมาณสองสามตัวนะคะ นี่ค่ะ อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาให้อาหารนะ ช่วงบ่ายนะคะบ่ายช่วงเย็นเนาะอาหารเย็น อ่า อันนี้พ่อพันธุ์ที่อยู่ด้านนอกนะคะ อ่านี่ค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ หัวขาว คออกขาว แต่หลังเขียวเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดูนะนี่ นี่นะคะ อ่า นี่ค่ะเห็นไหมเห็นสะท้อนแสงไหมคะ อืม เวลาออกแดดเนาะเวลาเจอแสงแดดจะสะท้อนแสง นี่นะคะ นี่ค่ะ แม่พามาดูใกล้ๆนะ นี่เห็นไหม หลังเขียวนะคะ หลังเขียว อ่ามองกล้องมองกล้องอืมมองกล้องนะคะ มองกล้องด้วยนะคะ อ่าซูมเข้าไป อ่าโชว์หลังด้วยนะคะ หันหลังให้ด้วยโชว์หลังให้ด้วย อืม นี่นะคะดู สามร้อยหกสิบองศานะคะ นี่ค่ะเห็นไหม อืม สามร้อยหกสิบองศา ตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เนาะ ที่ผู้ชมจากกทมนะคะ จะต้องการ จะเอาไปเลี้ยงต่อเป็นพ่อพันธุ์นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า หลังเขียวเห็นไหมคะ หลังเขียว แต่ว่ารอบๆเป็นสีขาวรอบปีกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แหละ อืม นี่ค่ะ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันเนาะ แม่ก็ พามาดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งเนาะ เห็นไหมคะ การขนส่งนะคะ คงใส่ได้กล่องเดียว อ่า หนึ่ง หนึ่งตัวต่อลังนะคะ ต่อกล่องหรือต่อลังนั่นแหละ อ่าฮะ ลังกระดาษนะคะ วัตถุผู้ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ตัวยาว เห็นไหมคะ ปีกหางยาว ใส่ได้ต่อลังเท่านั้นนะคะ ส่วนตัวเมียจะเล็กกว่า สามารถบรรจุได้สองตัวนะคะ อนุโลมแค่นั้นนะคะ นี่นะคะ อืม พาให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ เวลาออก เวลาเจอแสงก็จะเป็นประกายนะคะ ด้านหลังเห็นไหม เป็นปีกแมงทับนะคะ ด้านหลังเป็นสีเขียวปีกแมงทับ อืม อืม เขาฟังเราอยู่เห็นไหม เอียงหูฟังอ่ะ อืม เห็นไหมคะ เดี๋ยวแมวซูมให้เห็น ให้เห็นปีกนะคะ นี่ค่ะลายปีก อืม ลายปีก อืม มองมอง โอเค โอเคนะคะ อืม ยืนนิ่งใช่ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ อยากเอานำไปเลี้ยงเนาะ เราเลี้ยงต่อ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วย ขอบคุณนะคะ อืม นี่ค่ะ อ่ะ มีเมียมานั่งข้างๆด้วยนะคะ ตัวนี้มีเมียแล้วนะคะ มีเป็ดตัวเมียมานั่งข้างๆนะคะ อืม อ่า นี่ก็เมียเขาอีกตัวหนึ่งนะคะ สีดำ สีดำ สีดำแต่ ก็ปีกแมงทับเหมือนเดิมอะค่ะ ตรงหลังเห็นไหมคะ เห็นไหม อันนี้ซูมนะคะทุกคน อืม เพิ่งจะเป็นหนุ่มนะคะ เป็นหนุ่ม หนุ่มไฟแรงก็จะมีสาวๆมาล้อมนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเลือกคู่กันเอาเองอะเพราะว่า เห็นไหม เดี๋ยวพาไปดู เขาจะเลือกคู่กันแล้วนี่ที่เลือกคู่กันแล้วนะคะนี่ เห็นไหมตัวผู้จะมาเฝ้า ตัวผู้จะมาเฝ้าเมียนะเห็นไหม ตัวผู้มายืนเฝ้าตัวเมียนะคะ นั่นคือเขาจับคู่แล้วนะคะ อันนี้กำลังไข่นะคะ นี่ท่าพระ นะคะ ตัวดำนี่เขาเป็นพันธุ์ท่าพระนะคะ นี่ค่ะตัวท่าพระเห็นไหมคะ นี่ค่ะท่าพระนะคะ ตัวดำ แต่ว่าเวลาออกแดดอย่างสะท้อนแสงก็ก็จะเป็นสีเขียวปีกแมงทับเนาะ อ่าเห็นไหม นะเห็นไหมนี่ นะตัวผู้มานั่งเฝ้าเห็นไหมคะ มานั่งเฝ้าข้างๆข้างๆรังไข่เห็นไหมเนี่ยค่ะ นี่ตัวผู้นะนี่ นี่ตัวเมีย เนี่ยตัวเมีย เนี่ยตัวนี้ตัวผู้นี่ ตัวผู้ ปีกแมงทับอืมอ่ะอ่ะ ซูมใกล้เกินเดี๋ยวภาพภาพมันแตก ภาพแตกนะทุกคน โอเค เอา อืม โอเคนะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับ อุดหนุนสนับสนุนกันนะคะ ออยู่สนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ อ่าตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะใครสนใจก็ ไปที่เพจ jolly roger farm เกษตรผสมผสานพอเพียงได้เลยนะคะ จะได้เลือกสีดูสีดูภาพได้เนาะ แล้วก็จะส่งให้ดูอ่านี่ตัวสีเทาเห็นไหม พ่อเทานะคะนี่ เป็นหนุ่มไฟแรงมากเลยนี่ตัวนี้นะ วิ่งไล่สาวๆทั้งวันนะคะตัวนี้ อืมเมียหนุ่มๆหนุ่มใหม่ก็จะไฟแรงนิดนึงนะคะ อยากลองของว่าอย่างนั้นเนาะ โอเคนะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ